ไป1 2 3โอ้ย
เอาต้มมา
พอละพอละ เฮ้ยพี่งั้นเอาไก่มาอีกจานแล้วกัน ไม่หนักนะพี่
เฮ้ย กู ตกหลุมรักว่ะ
มึงไงนะ เฮ้ยกูเข้าใจนะเว้ยว่ามึงจะสื่ออะไรออกมาคือมันเป็นความรู้สึกข้างในอ่ะ แล้วเธอรู้สึกดีกับมึงนะเว้ย กูยินดีด้วยแต่ถ้ามึงไม่สานต่อนะเว้ยมึงอาจจะพลาดในสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตที่มันจะเกิดขึ้นกับมึง
โอ้โหงั้นเลยเหรอวะ
อีดอกนั่นแหละ
แม่ง
<laughs>
เหี้ยปากหมาชิบหาย
เฮ้ยแต่ในความเป็นจริงนะเว้ยเธออาจจะแบบ สกปรกสัตว์ กางเกงในใส่2-3 วันแม่งไม่เปลี่ยนอะไรเงี้ยหรือแบบเผลออาจจะมีลูกแล้วก็ได้ลูกโตแล้วแบบแกล้งย่วงไปเฉย
ไม่มั้ง
แต่ไม่แน่นะเว้ยเมืองใหญ่ขนาดนี้มึงหาดูดีๆอ่ะแล้วเผลอเขาดูมึงอยู่ก็ได้ตอนเนี้ย อาจจะอยู่ข้างบนนู้นก็ได้